ก็ติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ อาต้อยเศรษฐาศิระฉายาในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังการตรวจครั้งที่สองนะคะ ที่ก็ทำให้ตัดสินใจตรวจซ้ำเพราะว่าอาต้อยเนี่ยใกล้ชิดกับหลานก็คือน้องมีบุญมากๆเลยค่ะ แล้วก็กลับมาตรวจพบว่าหลานชายก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกัน ซึ่งขนาดเข้ารับการรักษาตัวจากโรงพยาบาลนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าน่าจะถึงมือคุณหมอเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างที่บอกไปค่ะว่าอาต้อยเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือหนึ่งเป็นทางผู้สูงวัยด้วยนะคะ แล้วก็สองค่ะคือท่านมีโรคประจำตัวก็คือมะเร็งปอดระยะที่สี่อยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าโควิดเนี่ยอันตรายตรงทำลายปอดนี่แหละคุณผู้ชม ซึ่งหลายปีหลังมานี้อาต้อยก็เลยบอกว่าของดออกงานก่อน ไม่ปรากฏตัวในที่สาธารณะ แล้วก็รักษาตัวเป็นอย่างดีด้วยค่ะ ย้อนกลับไปนะคะวันที่ สิบสี่ เมษายนก็คือช่วงสงกรานต์นี่แหละ คุณอีฟพุทธิดาแล้วก็สามีนะคะ ก็ออกมาโพสต์บอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ มีอาการเจ็บคอค่ะคุณผู้ชมคะ มีไอแล้วก็มีไข้ค่ะ ก็เลยแยกกักตัวจากคนอื่นๆในบ้าน รีบเดินทางไปตรวจทันทีเลย ตอนนั้นตัวลูกชายเองนะคะ น้องมีบุญเนี่ยยังไม่ติดนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะน้องมีบุญก็ไปตรวจพบเชื้อโควิดอีกทีหนึ่งหลังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คือวันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งสำหรับน้องมีบุญตอนนี้รักษาตัวอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัวน้องเองเนี่ยไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าต้องเอ็กซเรย์ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เชื้อลงปอดด้วยค่ะ